สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับส้มอีกแล้วนะคะในรายการบ้านในฝันค่ะคุณผู้ชมคะทุกๆครั้งนะคะส้มก็จะพาคุณผู้ชมค่ะไปพบกับบ้านหลากหลายสไตล์เลยทีเดียวนะคะซึ่งแต่ละหลังเนี่ยก็มีอารมณ์ความเป็นส่วนตัวของเจ้าของบ้านอย่างเห็นได้ชัดเลยละค่ะวันนี้นะคะส้มจะพาคุณผู้ชมมาชมแบบบ้านแบบสไตล์ industrial ค่ะจะเป็นยังไงนั้นนะคะเดี๋ยวเราไปพบกับเจ้าของบ้านกันเลยดีกว่าค่ะค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะส้มก็เข้ามาอยู่ภายในห้องที่เรียกได้ว่ามีสไตล์เป็นของตัวเองอย่างสูงมากเลยนะคะตอนนี้ค่ะอยู่กับเจ้าของห้องแล้วนะคะก็ขอต้อนรับคุณแอะชาติฉกาจไวกวีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขอเรียกว่าคุณแอะแล้วกันนะคะโอ้โหให้คุณแอะแนะนำตัวเองก่อนดีกว่าเพราะว่าแบบหลายๆคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาบ้างนะคะ
ครับ ครับ ก็ชื่อชาติฉกาจไวกวีครับผม
ค่ะ
ชื่อเล่นชื่อแอะครับก็อาชีพหลักที่ทำอยู่ก็คือเป็นผู้กำกับหนังโฆษณา
ค่ะ
แล้วก็เป็นช่างภาพ แล้วก็เป็นอาจารย์ตามมหาลัยต่างๆ
อืม
อาจารย์พิเศษอะไรเงี้ยครับ แล้วก็แต่ที่ทุกคนเห็นเห็นรู้จักกันหลายๆคนน่าจะรู้จักจากรายการที่ผมเป็นพิธีกรชื่ออาราวมีครับ
อืมค่ะ
เป็นสารคดีอะไรเงี้ยครับผม
อ๋อเป็นพิธีกรด้วยเป็นทั้งผู้กำกับพิธีกรทำหลายอย่างเลย
ก็ มั่วครับ
มั่ว
ผมก็ไหลไปเรื่อยครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะนี่ไม่ได้หมายความว่าอะไรนะคะคือเข้ามาในห้องเนี่ยก็รู้สึกแบบอุ้ยทำไมห้องนี้มันดูแปลกหูแปลกตาไปจาก
ผมเป็นคนบ้าครับ
เรื่องราวอื่นเรื่องราวอื่นๆที่เราเคยเคยไปสัมภาษณ์มาอันนี้แบบเป็นแนวแนวของตัวเองเลยแต่เรียกไม่ถูกค่ะว่าเป็นห้องนี้เรียกว่าแนวอะไรคะสไตล์แบบไหน
ครับ แนว แนวกรรมชนครับ แนว
กรรมชน
<laughs> แต่ถ้าเกิดเป็นฝรั่งที่ผมเคยอ่านอ่าน
กรรม
search ๆตอนที่เริ่มทำมาเขาเรียกว่า industrial อะไรเงี้ยมันจะ
อือหือ
อาจจะคล้ายๆกับ loft บ้านเราอาจจะได้ยินคำว่า loft เยอะอะไรเงี้ย
ใช
แต่ว่าอันนี้มันจะดูเป็น
่ อ่าฮะ ออกแนวดิบๆหน่อย
เป็นกลิ่นมีความเป็นอุตสาหกรรมโรงงานอะไรเงี้ย
อ่า
อาจจะแบบโคมไฟหรือเหล็กปูนไม้ มันจะดูเป็นมันเหมือนกับพวกแบบจำลองพวกแบบความเป็นแบบพวกชนชั้นแรงงานมาใช้อะไรเงี้ยครับ
อ่าฮะเรียกว่ากรรมอะไรนะคะกรรม
กรรมกรรมชนครับก็คือชนชั้นล่างที่เขาเป็นพวก
กรรมชน อืม
ชนชั้นใช้แรงงานอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทำไมถึงได้ออกแบบห้องสไตล์แบบนี้มีที่มาที่ไปยังไงไหมคะว่าแบบเฮ้ยเราไปเห็นที่ไหนมาก่อนหรือว่าเราแบบเฮ้ยแรงบันดาลใจข้างในของเราแบบเฮ้ยเราอยากได้ห้องสไตล์นี้มาดิบๆแบบอยู่แล้วมันแบบสบายใจอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็ จริงๆน่าจะเป็นความฝันของผู้ชายครับแบบที่สมัยเด็กๆก็จะอยากมีห้องส่วนตัว
อืม อือหือ
เพื่อไว้ซ่อนการ์ตูนซ่อนของเล่นซ่อนของความลับผู้ชายจะชอบมีความลับอะไรเงี้ย
อืม มีความลับเยอะตอนเด็กมีความลับเยอะตอนโตก็มีความลับเยอะด้วย
ใช่ก็ ก็พยายาม โอ้โหเยอะกว่าเยอะเลยครับก็
<laughs> ก็เลยต้องมีห้องอย่างนี้
ใช่แต่ว่าจริงๆแล้วมันน่าจะมาจากแบบการที่เราทำงานหรือเห็นนู่นเห็นนี่เราจะเห็นแบบการได้ไปเที่ยวก็จะเห็นแบบโหยสมัย
อ่ะ อืม
นั้นเขาแบบอยู่กันอย่างนี้แล้วมันเท่จังเลยอะไรเงี้ยแบบล่าสุดผมแบบดูหนังเรื่องเชอร์ล็อกโฮมอะไรเงี้ยแล้วโอ้โหอยากได้ห้องแบบโฮมว่ะอะไรเงี้ยห้องที่แบบกลางๆเน่าๆหรืออะไรเงี้ยคือผมว่ามันอาจจะมีเสน่ห์ของมันในยุคนึงอะไรเงี้ยครับหรือว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
หนังผมว่ามาจากหนังที่ดูแหละหรือว่าแบบความชอบส่วนตัวก็เลย
อ่า จินตนาการของเรามันก็เลยออก
เริ่มศึกษาว่าถ้าเกิดว่ามีห้องได้สักห้องหนึ่งก็คงอยากรวมฟังก์ชันที่ชอบดีกว่าผมผมไม่ค่อยได้สนใจเรื่องเรื่องความงามเท่าไหร่
อืม ค่ะ
แต่ผมว่าเดี๋ยวพอฟังก์ชันที่เราชอบทั้งหมดมารวมกันเดี๋ยวมันงามเอง
อืม
อะไรเงี้ยครับ
ก็เลยลงตัวมาเป็นห้องนี้
มันก็มันลงตัวเพราะมันไม่ลงตัวมากผมว่า
เออก็ออกแนวแบบว่าอันนู้นมุมนู้นอย่างนี้มุมนี้
ครบมั่งไม่ครบมั่งคืออยากให้มันจริงๆเราชอบปรัชญาเราอย่างรู้สึกว่าแบบเราคิดมันเป็นปรัชญาแบบชีวิตมันก็คงไม่สมบูรณ์ไปทุกจุดหรอก
อืม อืมหืม
อย่าไปหวังอะไรมากเลยว่าบ้านมันจะต้องแบบสวยหรูหรืออะไรอย่างนั้นผมคิดว่าชีวิตเรายังไม่
perfect ไปทุกอย่าง
perfect เลยจะหวังให้ของมัน
อืม
perfect ได้ไงอะไรเงี้ยครับ
อ๋ออันนี้ก็เป็น concept ที่แบบว่า
ครับครับผมคิดอย่างนี้จริงๆใช่ครับ
ชอบด้วยอืมตาที่ที่บริเวณห้องรอบๆห้องก็จะเห็นมีคำอ่าอย่างที่บอกชอบเรื่องของปรัชญาก็จะมีคำแอบแบบ
ครับ นี่เป็นนักปรัชญาที่สุดของผมมาเขียนให้ครับมัน
นิดนึง ใครคะใครมาเขียน
เป็นพี่กรรมกรที่ทำให้เนี่ยครับที่บ้านก็คือ
อ๋อก็คือมาช่วย
คนอย่างเงี้ยไม่เรียนหนังสือครับสร้างตึกได้ครับแต่คนเรียนหนังสือสูงๆแบบสั่งอย่างเดียวเซ็นอย่างเดียวเป็นง่อยอะไรเงี้ย
อืม อืม
แล้วผมก็กลับมาวันนั้นก็ปล่อยเขาอะผมก็ไปทำธุระกลับมาเสร็จเขาเขียนเล่นครับสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมเขียนผิดด้วยสะกดผิดด้วยเขามาถึงก็ลนเลย
อ่า อุ้ยทำยัง
เออเดี๋ยวผมลบให้ครับ
อ่า
ผมเลยบอกปล่อยไว้เลยดีแล้วผมชอบอย่างเงี้ยผมเป็นผมมองว่าเป็นเหมือนคำพระครับ
ชอบอืม ค่ะ
ครับมันไม่มีพระไม่มีอะไรห้องนี้
แต่มันเป็นมุมมุมที่แบบเราสามารถมองเห็นได้ตลอดเวลาเพราะว่าฝั่งนี้เป็นมุมทำงาน
ใช่ครับผมผม ใช่ครับก็ก็จะได้
นะคะ
<laughs> ก็ได้นั่งมองเออเออเนี่ยเป็นกรรมของกูจริงๆเว้ยเอออะไรเงี้ยครับ
อ่ามันเป็นอย่างที่พี่เขาเขียน <laughs> ที่ที่จะต้องต้องมาอยู่นี่อะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ครับผม
แต่ว่าก็เป็นห้องที่เป็นสไตล์ของตัวเองแล้วก็อยู่แล้วก็
อบอุ่นในแบบผมอะครับครับผม
อบอุ่นอบอุ่นใช่ไหมคะค่ะคุณแอร์คะห้องนี้ใช้เวลาตกแต่งนานไหมคะ
แป๊บเดียวครับประมาณเดือนเดือนเดือนครึ่งรวม รวมช่างหนีรวมทะเลาะกับช่างรวมอะไรด้วยแล้วก็ประมาณเดือนครึ่งสองเดือนประมาณนั้น
อืม เดือนครึ่งถือว่าเป็นเวลาที่เร็วมาก
เร็วครับเร็วเพราะว่าบางอย่างทำกันเองได้ได้ช่างเก่งมากครับคือครอบครัวมันแบบพ่อเป็น
นะคะ อา อืม ค่ะ
ช่างปูนลูกเป็นช่างไม้หลานเป็นช่างเออคือจบจบในตัวใช่คือจะ
อืม โอ้ เป็นครอบครัว กรรมชนเลย
ใช่ใช่ก็คือมาแล้วก็แบบว่าจบเลยอะไรเงี้ยก็
อันนี้ก่อนที่ที่เขาจะมาทำให้เราเรามีการสัมภาษณ์อะไรก่อนไหมแบบว่าต้องเธอต้องสไตล์แบบไหน
ผมไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เรื่องเลยก็
รู้สึกถูกโฉลกเนี่ยแหละช่างคนนี้ต้องมาทำให้เรา
ก็ก็คือออกแบบด้วยตัวเราเองระดับหนึ่งแล้วก็ไปปรึกษารุ่นพี่ที่เป็นเป็น
อา
interior เพื่อเขียนเขียนแบบ
ค่ะ อืม
อะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าทางจะอันตรายเหมือนกันถ้าผมทำเองก็เลยให้ผู้มีทรงคุณวุฒิมาเขียนแบบเขาก็หาช่างมาให้อะไรเงี้ยแต่ว่า
ค่ะ ผู้มีทรง
concept รวมๆมาจากผมไม่แหละว่าผมชอบอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
อืม ค่ะ
ตอนแรกจะมีลานสเก็ตบอร์ดในห้องอยู่นะ
โอ้ยมันจะพอไหมคะพี่
แต่ผมไม่มีตังค์เออผมไม่มีตังค์พออะไรเงี้ย
โอ้ยแต่ห้องนี้ก็รู้สึกอ่าเป็นการตกแต่งง่ายๆสบายๆนะคะ
ครับผม
เห็นที่เป็นจุดเด่นเลยก็คือเรื่องของฝาผนัง
ครับ
ตรงนี้ฝาผนังตรงเนี้ยค่ะเราเราได้มีการรื้อผนังตัวเก่าออกแล้วก็ใช้อิฐอิฐอิฐมอญใช่ไหมคะเพื่อเติมเข้าไปใหม่
ใช่ครับใช่ใช่ครับเป็น ใช่ครับคือตอนแรกเนี่ยผนังเก่าเนี่ย
อย่างนี้ใช่ไหมคะ อืม
มันคือจริงๆต้องบอกกันว่าห้องนี้ตอนแรก
ค่ะ
พร้อมอยู่มากครับ
ก็คือเป็นสไตล์เรียบๆทั่วๆไป
ก็ครบอะครับคือ
อืม
ติดแอร์ก็เอาเตียงมาก็อยู่ได้แล้วผมไปทำให้มันยากเองครับก็
อยู่ได้เลย แต่เราไม่ชอบ
อิฐเนี่ยตอนแรกผมก็ไม่มีความรู้แต่พอไปศึกษาดูปุ๊บ
ค่ะ อืม ค่ะ
มันจะมีอิฐสองแบบครับคืออิฐรุ่นใหม่มันก็จะมีบางอันก็ผสมก็คือ
อืม
เหลี่ยมๆเนียบเนียบ
ค่ะ
เก๊กเก๊กเฟกเฟกนิดนึง
อ่า ก็คือเรียบเนี้ยบสนิทเหมือนคนใส่สูทเลย
เนื้อแป้กับอันเนี้ยที่ขรุขระหน่อยเนี่ยมันจะเป็นมันแบบมาพวกแบบเขาบอกว่าไปเอามาจากอยุธยาครับก็คือเป็นคุณลุงคุณป้าสมัยก่อนแล้วปั้นดินเป็นก้อนแล้วโยนเข้าทีละก้อนคือไม่ได้มาจากเครื่องเครื่องครับคือหน้าตามันก็เลยเป็นก้อนแบบ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม อือฮึ ดูธรรมชาติดูแบบอืม
สะบักสะบอมมานิดนึงครับผมก็ก็ชอบมันพอ
ค่ะ
ตอนแรกเราจะจะฉาบครับแต่พอเขาก่อมาเสร็จผมบอกว่าเออก็สวยดีตกลงก็เลยไม่ฉาบ
อืม
คือมันเกิดขึ้นระหว่างทางมากกว่าครับ
ก่อนที่มันจะเป็นผนังเนี่ยค่ะ ก็คือเป็นผนังเรียบ
หนังแบบมนุษย์อยู่กันดีๆครับใช่
ที่เป็นสีขาวปกติแต่อันนี้เรามาต่อเติมเพิ่มเติมคืออยากได้
คือจะทำผนังใหม่แหละ
เป็นปูนเป็นปูนเปลือยอะไรประมาณนี้
อะไรอย่างนั้นแหละครับพี่แล้ว
ค่ะ
<laughs> ทีนี้ปูนเปลือยเนี่ยมันฉาบไม่ได้เพราะว่าพอฉาบโดยที่ไม่ก่อใหม่มันจะร่อนออกมันจะกรอบก็เลยต้องก่อใหม่เลยแต่พอก่อใหม่ปุ๊บอุ๊ยเจออิฐเท่ขนาดนี้
อืม ค่ะ ค่ะ อ่า
งั้นเราเอาอันนี้เลยละกันคือมาจากไม่ได้คิดว่าไอ้นี่มันเท่แต่คิดว่าเออมันก็สวยดีเนาะอะไรประมาณนั้นก็
ปล่อยไว้เลย เออ
ก็ก็ฉาบก็พ่นอะไรไปให้มันไม่ไม่ลุ่ยอะไรครับอืม
ค่ะ อืม แล้วก็เรื่องของเพดานก็เหมือนกันก็
โหเพดานนี่สุดยอดเอาฝ้าออก
เอาฝ้ารื้อทิ้งออกหมดเลย
แล้ว ใช่ครับช่างก็เลยบอกว่าโอ้คุณแอ๊ะนี่มันเป็น เป็นพื้นรุ่นเก่า
อืม
สมัยก่อนเขาจะไม่ฉาบพื้นเขาจะเอาพื้นสมัยก่อนพื้นสำเร็จรูปมาเป็นบล็อกวาง
ค่ะ
ซึ่งผมก็มองว่าโอ๊ย texture มันดูสวยดีนะ
สวย
ก็เลยอ่ะงั้นก็ไว้อย่างนี้เลยพี่ มันมีรอยของ
อืมก็คือรื้อฝ้าออกแล้วมันก็จะกลายเป็นเพดานแบบนี้
ขมุยขมุกขมวยครับ แล้วก็มีแบบอะไรพังๆอยู่มี
ใช่ไหมครับ อืม
มีรอยแต่ก่อนเจ้าของเก่า เจ้าของตึกเขาคงเป็นคนดีมาก
ค่ะ
เขาก็เอาสีทาให้มันเรียบร้อย
อืม
ผมก็ไม่ชอบสีก็เอาอะไรมาใสๆมั่งเอาน้ำกรดราดเอาอะไรมาดมั่งอะไรเงี้ยก็
อ๋อ ก็เลยเกิดเกิดเป็นลาย
ก็เป็น texture ของมันมาใช่ครับ
แบบนี้ขึ้นมา มันก็ match กันดีกับฝาผนัง
ใช่ครับ ก็ครับ
ด้วยใช่ไหมคะ
คิดไปเองว่ามัน match กันแล้วครับโอเคครับ
และที่เห็นอีกที่แบบโอ้โหมันเป็นเอกลักษณ์ของห้องไปเลยก็คือประตูทางเข้ากับประตูห้องห้องน้ำใช่ไหมคะด้านนี้
ครับ ครับ
นะคะ มันเรียกว่าอะไรดีคะพี่
มันเรียกว่าประตูเนี่ยแหละครับ
มันเรียกว่าประตู
<laughs> ประตูบ้านของไอแอะเนี่ยแหละครับมันเป็นอย่างนั้น
เป็นเหล็ก เออ ค่ะ ได้มายังไงอะคะไปหาซื้อจากที่ไหนหรือว่า
ก็ ไม่ซื้อเลยครับ ทุกอย่างเป็นสิ่งที่ทำขึ้นมาใหม่หมดไม่มีอะไรที่ซื้อสำเร็จรูปเลยนอกจาก
เออ ค่ะ
นอกจากโซฟาอย่างเดียวเลยมั้งก็ก็ไม้ครับไม้เก่าที่ทำพื้นนะครับ มันเหลือครับ ก็เลยเอามาตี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 พอตีไปเสร็จ
ค่ะ
มันก็เป็นประตูครับ แล้วพอมันใหญ่
แล้วที่ อ่าฮะ
นิดนึงก็เลยก็เลยทุบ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 โครงสร้างตึกไปนิดนึงทำให้ขยายประตูครับ เพราะว่าคิดว่าน่าจะเป็นคนยักย้ายถ่ายของอะไรเยอะระดับหนุ่มนั้นก็เลยอ่ะก็
ค่ะ ก็เลยขอเป็นประตูบานใหญ่
ก็เลย ขอเขาระเบิดระเบิดตึกไปนิดนึงครับ
อ่า
อะไรเงี้ยครับบาน
นะคะ
บานจับก็
ซื้อมาตามชอบ
พอดีเป็นคนเชื่อเรื่องโง่เฮง
อื
ระดับระดับใหญ่งั้นเขา
ม ยังไงคะ ถ้าเราใช้อันนี้
ก็บอกว่า เอ่อราศีธนูผมต้องมีม้าต้องมีธนูเหมือนซาจิทาริอัสนั่นแหละครับก็
ค่ะ อืม ค่ะ อืมฮึ
ก็ต้องมีของอย่างหนึ่งที่หันทางทิศนี้
อือฮึ
ทิศตะวันออกเฉียงอะไรสักอย่างหนึ่งให้มันเป็นม้ากับเป็นธนูของแหลมเพราะว่าม้ามันเป็นเรื่องของพลังผู้ชายนะฮะความเป็นลูกผู้ชายความพุ่งทะยานนะม้ารบส่วนธนูมันเป็นอาวุธที่มันแหลมเหมือนสมอง
ค่ะ อืม อือฮึ ค่ะ อืม
ก็เลยต้องมาไว้ในบ้านพอดีไปเจอกริดเนี่ยที่เป็นกริดพวกแบบบาหลีเป็นพวกอาวุธของพวกเทพพวกอะไรเงี้ย
อ๋อนี่เป็นกริด แล้วเราก็มา
ก็ไม่รู้จะวางตรงไหนจะวางบนหิ้งพระก็ไม่ได้เคารพบูชาอะไรขนาดนั้นก็งงอะถ้ามาบูชากริดอะไรเงี้ย
ค่ะ อ่าฮะ
ก็เราก็มีพระของเราไว้บูชาแล้วก็เลย
อันนี้เป็นของเก่าด้วยป่ะคะ
ใช่ครับของเก่ามากแล้วก็ก็เลยเอามาลองทำดูจับนี่จับไปจับมาเออมันก็เป็นประตูดีกว่ามาจากความมั่วครับไม่ได้มาจากทักษะความรู้อะไรเท่าไหร่ครับ
อืม เราไม่ได้แอบกลัวเหรอคะว่าแบบเฮ้ยเป็นของเก่าเราไปวางอย่างนี้จะดีไหมอะไรอย่างเงี้ย
ตัวผมน่ากลัวที่สุดในบ้านแล้วครับ
อ่ะโอเคงั้นไม่ต้องกลัวอะไรแล้วเราสามารถหยิบได้หยิบจับได้หมด
ครับ ครับ
ค่ะแล้วก็ที่เห็นอยู่ด้านข้างตรงนี้ค่ะก็คือเตียงนอนซึ่งแบบมี
ครับ
step หนึ่ง
ครับ
วางขึ้นมาอันนี้คิดยังไงถึงต้องทำแบบเป็น step แยกขึ้นมา
ตั้งใจตั้งใจเลยเพราะว่าข้างล่าง step มี มีชิ้นลิ้นชักเก็บของเพราะรู้สึกว่า
อืมก็เหมือนเตียงสมัยใหม่เลยนะเขาเดี๋ยวนี้เขามีแบบที่ลิ้นชักเก็บของได้
แต่จริงๆมันก็มาจากฟังก์ชันโบราณอะไรเงี้ยจริงๆแล้วโบราณมันจะมีพวกประตูซ่อนพวกชนักแอบพวกอะไรเงี้ยครับก็
อือฮึ ค่ะ
จริงๆแล้วรู้สึกว่าห้องมันเล็กแล้วของเราเป็นคนของเยอะ
อืม ค่ะ
ถ้าเกิดว่าข้างล่างกับพื้นไม่งั้นก็ต้องมีตรงมีตู้กันก็ลองยกขึ้นมาดีกว่าเพราะว่าจะได้เท่ากับระเบียงข้างนอกให้มันยื่นออกไปด้วยก็
อืม ค่ะ
ก็เป็นที่เก็บของแบบของใหญ่กับของเล็กอะครับของใหญ่ก็คือพวกแบบ
อืม
กล่องคอมของที่แบบเราไม่ออกมาแน่ๆ
อือฮึ
ในสิบปีอะไรเงี้ยอันนึงกับอีกอันนึงก็เป็นพวก
ค่ะ
อ่าสบู่เครื่องใช้ภายในบ้าน
อืม
อ่าผ้านวมอีกอันนึงก็จะเป็นพวกกระเป๋าเป้
สามารถเก็บไว้ในใต้นี้ได้หมดเลย
อะไร โอ้สุดยอดพี่
ใช่ไหมคะ
มันใหญ่เท่ากับอพาร์ตเมนต์ห้องหนึ่งเลยอะ
อืม
ห้องเนี้ยครับ
แล้วแล้วไม้ตัวนี้คือเราได้มายังไงคะหรือว่าเรามีการ
โอ้ยไปตามหาครับผมก็ไม้ที่ใช้บนเนี้ยก็เป็นความเชื่อครับก็
ค่ะ
มีไม้มะค่าครับไม้สักแล้วก็ไม้เต็งก็คือแบบมีค่าศักดิ์ศรี
อ่า ค่ะ อ
แล้วก็เป็นตัวเต็งก็เชื่อเรื่องเดิมๆมัน
ื ม อันนี้ต้องไปหามาเลย
ก็ไปตามหาจากต่างจังหวัดมาต้องเป็นไม้เก่า
อ่าฮะ
ข้างนอกเนี่ยเกินร้อยปีแน่นอนอะไรเงี้ยครับ
โอ้โห
คือเราไม่ได้เป็นคนเล่นของไม่ได้เป็นคนอะไรนะแต่แค่รู้สึกว่าเราเราเชื่อในในความในความเรื่องแบบเนี้ยอืมก็
ค่ะ อืม แอบเชื่อนิดๆนะคะ
ก็ไม่ได้เสียหายอะไรแต่แค่มองอีกแบบหนึ่งว่ามันสวยกว่าลามิเนตแค่นั้นแหละ
อ่าฮะแล้วทีนี้
ส่วนตัว
เนื้อไม้แต่ละชนิดอะค่ะมันสามชนิดเนี่ยมีมะค่าไม้เต็ง
มันมีกลิ่นออกมาครับ
มีไม้สักใช่ไหมคะ
ครับ
อย่างนี้เราต้องวางคือคุณอาเป็นคนออกแบบเองเลยไหมหรือว่าให้ใครมาช่วยแบบเฮ้ยไม้ตัวนี้ชิ้นนี้วางยังไง
อ๋อ ใช้ความมั่วครับ
ใช้
ก็ดูแล้วสวยอันนี้
ใช้การขัดเกลาจากจิตใจของเราเราก็แบบวางตรงนั้นตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ใช่ ก็อ่ะสลักอันนี้มันลงอันนี้พอดีกว่าอันนั้นก็เอาอันนี้แหละเหมาะสม
อ่า อ๋อนี่เป็นคนทำเองเลยเหรอคะเป็นคนออกแบบ
มีช่างมาด้วยแต่ก็อยู่ด้วยกันตลอดนะครับก็วาง
คุมคุมในการทำเขาใช่ไหมคะ
บางอันก็วางก็นั่งเลื่อยนั่งออกนั่งอะไรเนี่ยครับอืม
อ๋อก็เลยออกมาได้เป็นแบบนี้
รู้สึกว่าบ้านเราให้คนอื่นทำทำไมอะไรเงี้ยแต่เราก็ทำเองไม่ได้หมดก็ก็อยากให้ช่วยด้วยอะไรเงี้ยครับ
อือฮึ อืม
ครับ
นะคะก็เลยออกมาเป็นเตียงนี้ความกว้างความกว้างของตัวตัวพื้นที่ยกระดับขึ้นมามันประมาณเท่าไหร่คะทราบไหมเอ่ย
ประมาณเนี้ยครับมั่วๆไม่ไม่
ไม่ได้แบบคิดคำนวณ
หกสิบมั้งหกสิบ
หกสิบ
หกสิบเซนใช่
อืมก็ถือได้ว่าเป็นทั้งระเบียงที่นั่งอีก step หนึ่งแล้วก็ทั้งเตียงนอนได้ด้วย
ใช่ครับเนี่ยก็ใช้ใช้ไม้เป็นบันไดเนี่ยเจอเศษไม้
อือหือ
ข้างถนนก็หยิบมามั่วมาก็เนี่ยได้บันไดเป็น step ขึ้นไปละอะไรเงี้ยครับ
ค่ะก็เราวางวางเสร็จขัดเงาทาสีแลกเกอร์อะไรก็สวยงามเป็นสไตล์แบบนี้
ครับ รู้มากกว่าผมเยอะเลย <laughs> ผมงงเลยเนี่ย
อันแล้วก็ในส่วนของระเบียงแหมวิวดีมากเลยนะคะที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือแบบเห็นทางระเบียงเนี่ยเป็นกระจกหมดเลยมันทำให้ห้องดูกว้างขึ้นมาเยอะเลย
สุดยอดครับ ครับ ใช่
ทำไมถึงเลือกที่จะเอ่อ open view ขนาดเนี้ยคะ
มัน มันคือที่ของผมที่ผมไม่อยาก
อืม
โดนลุกลานด้วยตัวเองครับ ก็เลยคิดว่าทำอะไรที่มันได้มากสุดอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ก็คิดตอนแรกเขาก็แนะนำมีทั้งเป็นบานเฟี้ยมเอยกระจกแบบเปิดแบบเป็นประตูสามประตูสุดท้ายไปมาๆก็แบบ
ค่ะ
มันคือส่วนสำคัญของผมมากเลยอ่ะคือแบบผมผมเป็นคนที่ต้องคิดอะไรตลอดเวลาแล้วแบบมันเจออะไรมาปิดมาอะไรผมคง
อืม เหมือนเราหายใจไม่ออกอะเวลาเรามาแบบมีมาถูกอะไรปิดเหลือ
คิดไปเองอ่ะเออ ครับ
ปิดกั้นอัดอั้นเอาไว้ใช่ไหมคะแต่นี้เราเป็นทั้งผู้กำกับ
ครับ คน
ด้วยต้องใช้แบบ
เป็นคนฟุ้งซ่านครับจริงๆแล้วไม่เกี่ยวกับอาชีพหรอกครับผมเพ้อครับก็ชอบนั่งมองฟ้ามองอะไรกว้างๆก็เลยคิดว่าฟ้ามันกว้างอยู่แล้วข้างนอกอุตส่าห์ได้วิวขนาดนี้จะหาจะมากั้นมันทำไมผมคิดอย่างนี้มากกว่าก็เลยก็เลยต้องเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาครับคือกระจกก็จะแพงขึ้นเพราะว่ามันเป็นชิ้นใหญ่
create ค่ะ ค่ะ กระจกนี้ก็คือเป็นแบบพิเศษด้วยป่ะ
จกกันไม่ใช่กันกระสุนแต่กันกันความหนาพิเศษเครื่องพิเศษเพราะว่าชั้นบนลมมันจะแรง
ค่ะ
แล้วก็ความยากของมันที่ทำให้ราคาขึ้นคือ
อืม
มันขึ้นไปชั้นเก้าได้ยังไงคือลิฟต์ขึ้นไม่ได้อยู่แล้วเพราะปกติกระจกเขาต้องหั่นแล้วมันจะถูกลงอะไรเงี้ย
ค่ะ
ผมก็ไม่ยอม
อืม
ก็เลยต้องค่อยๆใช้เครื่องครับเป็นเหมือนอาร์มอะยื่นออกไปข้างนอกแล้วก็ดึงขึ้นมาจากข้างๆ
อ่าฮะ ทีละแผ่น
ครับ
ก็อย่างที่บอกไปชั้นเก้า
ก็ ก็เพิ่มเป็นค่ากระจกค่าขนเนี่ยแพงกว่าค่านั่นอีกมั้งก็ผมก็ไม่ยอมก็เลยคิดว่าจ่ายทีเดียวไปเลยละกันมันจะได้แบบไม่งั้นก็หงุดหงิดทีหลังแล้วก็ใช้อองใช้เหล็กใช้อะไรธรรมดามาออกเฟรมออกอะไรเองซิลิโคนอะไรกันเองเนี่ยแหละครับพวกพี่ๆช่างเขาช่วยกันเต็มที่
ค่ะ ค่ะ
ก็ก็เป็นมุมแล้วมันที่มันที่มันที่ผมชอบคือมันสามารถเปิดสไลด์ได้หมดเลยจะไม่ว่าจะเป็นซ้ายสุดหรือขวาสุดนะครับ
ค่ะ ค่ะจากที่ที่ส้มนั่งมองอยู่ตรงนี้ก็คือว่าตอนแรกเนี่ยมันเป็นกำแพงปิดกั้นตรงห้องนอนนี้เลยแล้วก็ทุบ
Yes yes
ประมาณจังหวะหนึ่งแล้วก็เหลือทิ้งไว้ให้เป็น
ครับ
ศิลปะนะคะใช่ไหมแนวศิลปะ
อ๋อมันทุบไม่ได้เพราะว่ามันมันเป็นโครงสร้างที่ถ้าทุบไปแล้วจะอันตรายอันตอันตรายกว่านี้
อืม
ก็เลยงั้นก็ปล่อยไว้เท่านี้แล้วกันความพยายามเราหมดแล้วอะไรเงี้ยไม่งั้นตึกล่มแน่เพราะว่าเดี๋ยว
ก็เลยปล่อยไว้อย่างนี้เลย อืม
ข้างนอกจะมีเรื่องที่ต้องทุบอีกอะไรเงี้ยครับอืม
ค่ะ ก็จะ
แต่ว่ามันเป็นคานครับโบราณเขาห้ามนอนใต้คาน
อ๋อ
ก็เลยกระเถิบที่นอนมาหลังคานนิดนึงแต่ว่าก็ทุบไว้เป็นเป็นเคล็ดว่าทุบแล้วนิดนึงอะไรเงี้ยครับแต่ว่ายังกำลังหาคำพระมาอยู่นึกออกไหมครับที่พระจะชอบมีป้ายพระเขียนนะครับผมอยากได้คำว่าจงยืนอยู่บนความไม่ประมาทอะไรเงี้ยเพราะผมอยากรู้สึกว่าผมเดินชนมันบ่อยมากครับผมอยากเตือนตัวเองเหมือนกับอยากให้มันเป็นปรัชญาว่าว่าให้ตรงนี้เป็นหิ้งพระจริงๆผมอยากเตือนตัวเองว่าแบบ
นะเดี๋ยวเช็คให้ อืม
ในห้องของเราที่เราเป็นเจ้าของเองยังอันตรายเลยอ่ะ
อืม
แล้วออกไปทำงานกับคนอื่นที่มันร้อยพ่อพันแม่มันอันตรายกว่านะระวังนะในห้องตัวเองยังโดนได้ทุกวันเลยผมเดินชนบ่อยอ่ะผมก็โดน
เนี่ยมันน่าเดินชนอยู่แล้วอะเพราะว่ามันมี step อีก step หนึ่งที่เราต้องเดินออกไปด้านนอก
ครับ ครับผมใช่